นายหน้าประกันชีวิตผู้ใดแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้จัดการพนักงานหรือลูกจ้างบริษัทประกันแล้วดังนี้จะมีผลกระทบต่อนี่นะครับเขาบอกว่า ตอนแรกเป็นนายหน้าอยู่ดีๆได้เป็นกรรมการนะครับคือเป็นพนักงานบริษัทที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ปรึกษานะครับ แล้วคราวนี้บัตรนายหน้าเนี่ยจะสิ้นสุดไหมนะครับก็ตอบไปครับว่าถ้าคุณเป็นนายหน้านะแล้วคุณเป็นกรรมการหรือเป็นพนักงานตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของบริษัทประกัน ชีวิตนะครับคุณถือบัตรนายหน้าประกันชีวิตแล้วคุณไปทำงานบริษัทประกันชีวิตคุณไม่สามารถถือบัตรนายหน้าได้อีกนะครับก็ถือว่าบัตรนายหน้านั้นสิ้นสุดลงทันทีที่ขาดคุณสมบัติครับ ต่อครับบุคคลธรรมดาขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตได้หรือไม่นะครับคำตอบคือได้ครับได้นะครับ ได้แต่ต้องไม่เป็นอะไรครับ ไม่ต้องไม่เป็นกรรมการนะครับหรือไม่พนักงานตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งยกเว้นที่ปรึกษานะครับก็สามารถถือบัตรนายหน้าของประกันชีวิตได้ แต่ถ้าคุณเป็นคณะกรรมการเป็นแต่ว่าเป็นบริษัทวินาศภัยอันนี้คุณก็สามารถถือบัตร นายหน้าประกันชีวิตได้เพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจเดียวกัน ต่อมาครับการวางหลักทรัพย์ในประกันประกอบธุรกิจนั้นมีไว้เพื่อนะครับหัวนี้ไปแล้วนี่ เนาะ ซ้ำนะครับข้อนี้ รัฐบาลไม่ได้ยืมเจ้าหนี้ไม่ได้ครับคนถือหุ้นได้ทีหลัง เงินที่ผู้ประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์ไม่มาขอรับนะครับจากบริษัทประกันชีวิตจนพ้นอายุความครับอายุความคือ10 ปีนะอย่าลืมนะจำไว้หน่อยอายุความคือ10 ปีนะครับผลจะเป็นอย่างไรนะครับก็เอาเลยพออายุความขาดอายุความปั๊บต้องนำเข้าสู่กองทุนนะครับประกันชีวิตนะกองทุนประกันชีวิตนะครับไม่มีอย่างอื่นเพิ่มนะในคนบอกเฮ้ยนี่ก็มีคำว่าประกันชีวิตดูก่อนนะฮะให้คำว่ากองทุนประกันชีวิตเฉยๆไม่ต้องมีคำพวกนี้เพิ่มมานะฮะโอเคไหมคนละกองทุนนะครับถ้าสมมติยืดเลยอายุความ10 ปีไปแล้วนะครับนำเข้ากองทุนภายใน2 เดือนนะครับ กองทุนประกันชีวิตมีวัตถุประสงค์เพื่อนะครับ มาดูนะฮะ ข้อนี้ดูดีๆนะฮะให้เตือนตอบข้อไหนได้เลยเนี่ย ข้อที่ไม่ควรจะตอบเป็นอย่างยิ่งคืออะไรครับกองทุนนี่ออกแบบมาเพื่อคุ้มครองผู้เอาประกันนะครับใช่ไหมผู้ประกันหรือผู้รับประโยชน์นะครับแล้วก็เป็น support นะครับความมั่นคงหรือเสถียรภาพของบริษัทประกันนะครับแต่เขาไม่ได้เป็น support คนกลางประกันภัยเลยว่าตัวแทนประกันชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นผมตัดข้อนี้ได้เลย นะฮะกองทุนเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้เกี่ยวเพราะเราก็ไม่มีส่วนได้เสียกับกองทุนนะครับกองทุนทุนที่มีส่วนได้เสียคือเขารักษาเสถียรภาพของบริษัทนะครับแล้วความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันชีวิต นะฮะและรวมถึงคุ้มครองเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้นี่เป็นได้ทั้งผู้ประกันและผู้รับประโยชน์นะครับก็ถือเป็นเจ้าหนี้ในสัญญาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือต้องคือถูกทั้งตัว กและขอนะครับเพราะเราตัดคอควายไปแล้วนี่นะครับพอตัดคอควายไปมันจะเหลือแค่กกับขอนะครับซึ่งกกับขอก็ถูกครับเจ้าหนี้กับผู้ประกันกับผู้รับประโยชน์เป็นเจ้าหนี้เหมือนกันพัฒนาธุรกิจให้มีความมั่นคงแล้วก็มีเสถียรภาพก็เป็น ลักษณะของกองทุนนะครับหรือวัตถุประสงค์กองทุนนั่นเอง ผู้ใดเป็นผู้กำกับแบบคำขอใบอนุญาตครับแบบคำขอนะใบอนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ การจะแต่งตั้งหรือตั้งตัวแทนเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของใครก็ไม่รู้นะฮะอันนี้กันแต่ผมว่าเรามาตัดคำตอบกันดีกว่าครับหนึ่ง รัฐมนตรีหูเล็กไปที่จะมาดูแค่ใบคำขอ สองปลัดกระทรวงนี้ไม่คุ้นเลยนะครับไม่อยู่ในสารระบบนะแต่แม้ว่าเราจะประมวลกฎหมายที่เราใช้เป็นกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะฮะแต่ปลัดพาณิชย์จะไม่เกี่ยวกับพรบนี้แน่นอนต่อมาคือปลัดทุกปลัดนะครับไม่เป็นสิ่งที่เราควรจะตอบอย่างยิ่งเพราะเขาไม่มีหน้าที่ใดเลยนะครับก็ตัดทิ้งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังนะครับว่าก็จะเหลือคำตอบเดียวแล้วตอบได้คือนายทะเบียน มันเป็นเรื่องเล็กอ่ะคนพวกนี้ก็ไม่อยากปลัดทั้งหลายไม่เกี่ยว นะครับ คุณสมบัติข้อใดที่ทำให้นิติบุคคลขอรับอนุญาตในหน้าประกันชีวิตได้นะครับ มาดูกัน พนักงานไม่มีใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตก็ต้องมีนะฮะอย่างน้อยรวมกันแล้วก็ต้อง5 คนขึ้นไปนะครับผมกำหนดมีสำนักงานใหญ่อันนี้ อยู่ที่ประเทศลาวนะครับคือจะเปิดประเทศคือจะเปิดนิติเนี่ยสำนักงานใหญ่คุณอยู่ที่ไหนฮะคุณจะขายในไทยคุณก็ต้องมีสำนักงานใหญ่ในประเทศไทยสินะครับเคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับก็ไม่ควรถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ มาก่อนเนาะ ก็ตอบเลยครับไม่มีข้อถูกนะโอ้เดี๋ยวว่าไม่มีข้อถูกนะครับ ผมไปหน่อยนะฮะเพราะกอไก่ไม่ใช่นะครับผมไม่มีใบอนุญาตไม่ได้นะครับ คือถูกเพิกถอนไปเอ้าน่าจะไปไม่ใช่ประกันชีวิตคือมันมองได้สองอย่างเลยครับการถูกเพิกถอนใบอนุญาตใบอนุญาตหนึ่งแสดงว่าคุณมีปัญหาเรื่องของทำให้มันเกิดความเสียหายและมีปัญหาทางการเงินนะครับเพราะเลยตัด นับด้วยนะ นายจอห์นครับชาวอเมริกาสามารถทำประกันชีวิตในเมืองไทยโดยกำหนดเงินเอาประกันเป็นนะเหรียญดอลลาร์ได้ไหม คำตอบคือถ้าคุณซื้อประกันในประเทศไทยนะครับความคุ้มครองหรือจำนวนเอาประกันก็จะต้องเป็นเงินของประเทศไทยเพราะกฎหมายตัวนี้กำหนดว่าการกำหนดเงินตรานะครับหรืออัตราของมูลค่าเงินในกรมธรรม์ต้องเป็นอัตราของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณไปซื้อประกันต่างประเทศนะครับประเทศไหนก็ตามถ้าคุณซื้อได้ก็ เขาเรียกว่า อัตราเงินนะครับหรือมูลค่าในกรมธรรม์ก็จะเป็นสกุลเงินของประเทศนั้นๆที่ใช้นะครับ ต่อมาครับรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งเพิกถอนใบอนุญาต ธุรกิจประกันชีวิตเมื่อปรากฏว่านะครับ โอเค ข้อแบบนี้มันมีโอกาสที่ตอบถูกทุกข้อได้นะครับแต่เรามาดูว่าใช่หรือเปล่าประกอบธุรกิจทำให้เกิดความเสียหายแน่นอนนะเมื่อไหร่เกิดความเสียหายนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาจะนับว่าจะปิดดีไหมนะครับสองอยู่ดีๆก็หยุดประกอบธุรกิจอันไม่มีเหตุสมควรนะครับอันนี้ก็ใช่นะฮะประวิงนะฮะเรื่องใหญ่เลยนะครับการประวิงเวลาจ่ายทำให้เพราะอะไรครับการประวิงเวลาจ่ายหนึ่งคนที่เอาคนเสียหายคนแรกคือผู้ประกันสองภาพรวมของธุรกิจประกันชีวิตหรือประกันภัยนะครับเสียหายหมดเลยนะเพราะข้อนี้ก็ตอบเลยถูกทุกข้อครับไม่ว่าจะเป็นข้อใดก็ตามนะครับก็ถ้าเขาถามเลยว่าเฮ้ยสั่งเพิกถอนก็ตอบไปเลยครับว่าถูกทุกข้อ บริษัทประกันชีวิตจะ จ่ายเงินหรือทรัพย์สินใดแก่ตัวแทนได้หรือไม่นะครับก็จริงๆจะจ่ายทรัพย์สินใดที่ไม่ได้บอกว่าเป็นบำเหน็จนะครับหรือค่าบำเหน็จหรือค่าคอมมิชชั่นนี่แหละนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึง คือจ่ายเดี๋ยวนะแป๊บนึง ตัวแทนที่จะจ่ายเงินหรือทรัพย์สินใดให้แก่รัฐบาล อันนี้ไม่ใช่ครับ อ๋อโอเคเย็ดนะครับผมลืมอ่านไปมีบอกอยู่ไม่ผิดนะครับนี่ได้นะครับค่ามันเป็นเรื่องของค่าจ้างหรือค่าบำเหน็จได้แต่ไม่ใช่ว่าให้ล่วงหน้านี้ไม่ได้นะครับถ้าบอกว่าเป็นค่าบำเหน็จ ได้ครับโอเคเพราะฉะนั้นก็กอไก่ถูกนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ค่าบำเหน็จได้ไหมไม่ได้นะครับ ต่อมาการเปิดกิจการรับประกันภัยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ประกันชีวิตนะครับแก้ไขเพิ่มเติมสมีความผิดหรือไม่ คำตอบคือผิดไหมฮะ นะเปิดกิจการโดยไม่ได้รับใบอนุญาต เป็นความผิดแน่ๆครับ แต่อยู่ดีเป็นความผิดเท่าไหร่นะครับ ทำอะไรก็ตามนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็ คือผู้แรกคือผมไม่ขอรัฐมนตรีเปิดมานะครับหรือเปิดมาไปแล้วเสร็จก็ยังเปิดอีกนะครับก็จำคุกสูงสุด5ปีนะครับปรับสูงสุดที่500,000นะครับถูกไหม5ปี500,000นะครับ ง่ายเลยเนี่ยคือมันต้องทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะเนี้ยแล้วมันเป็นพอร์ตใหญ่นะครับคราวนี้ดูว่าเวลาที่คุณทำอะไรแล้วไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยมันจะมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็เรื่องของการปรับนะครับซึ่งถามว่า เปิดแล้วไม่ขอเนี่ยผิดอยู่แล้วมันข้อกอไก่ตัดทิ้งนะครับแล้วคราวนี้มาดูความเป็นความผิดแต่มีแค่โทษปรับอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นจะมี2ข้อที่คุณต้องเลือกนะครับวิธีวิเคราะห์นะแล้วคราวนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่มันควรปรับเป็นหลักแสนหลักล้านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น50,000ผมเลยว่าที่ปรับแค่50,000รู้สึกว่าการที่คุณมาทำธุรกิจแบบนี้มันปรับน้อยไปหน่อยมันควรปรับเป็นหลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อขอไข่ได้นะครับอันนี้คือวิธีการวิเคราะห์นะครับในการตัดช้อยแล้วก็การเลือกคำตอบนะครับ นี่คือแบบว่าเราอาจจะไม่มีข้อมูลที่ตรงเป๊ะนะแต่จำเลยครับถ้าไม่รับอนุญาตนะครับแล้วยังประกอบกิจการก็5 ปีสูงสุดที่500,000นะครับจำคุก5 ปีสูงสุด500,000 5 ปีหมายถึงว่าสูงสุดนะ500,000ก็หมายถึงว่าสูงสุดเหมือนกันนะครับแล้วอะไรอีก พอวิ่งเวลาจ่ายก็5 ปี500,000คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกี่ยวกับบริษัทนะครับแทบจะทุกข้อเลยนะครับให้คนที่ไม่มีบัตรนายหน้าไปขายก็5 ปี500,000เหมือนกัน นะแต่จะมีจุดเดียวครับก็คือที่คุณทำอะไรที่ไม่ถูกใจนายทะเบียนนะครับนายทะเบียน อันนี้ แค่300,000นะครับก็คือปรับ300,000จำไว้เลยครับ เห็นปะ บริษัทประกันชีวิตประวิงการใช้จ่ายเงินแก่ผู้ประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยหรือประวิงการคืนเบี้ยประกันภัยที่ต้องจ่ายหรือคืนโดยไม่เห็นสมควร หรือไม่สมควรในเหตุผลนะฮะ ประวิงเนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วประวิงเป็นเรื่องใหญ่เนาะพอเป็นเรื่องใหญ่ปั๊บมันมีผลกระทบโดยรวมนะฮะแล้วมันทำให้เกิดความเสียหาย เยอะมากนะครับ บริษัทเนาะเราพูดถึงบริษัทนั่นหมายความว่าบริษัทมีเงื่อนไขมีตัวประมาณกลุ่มเดียวครับที่คุณจะโดนปรับน้อยหน่อยนะครับก็คือเรื่องของนายทะเบียนตัวนี้ครับนายทะเบียนทำอะไรที่นายทะเบียนเป็นชอบอันนี้โดนปรับ 300,000 นะครับแต่ตัวนี้ประวิงเวลาจ่ายอะไรที่ไม่ใช่นายทะเบียนไม่เห็นชอบมันก็จะเป็นตั้งแต่ 500,000 แล้วก็5 ปี 500,000 นะครับ โอเคปะ5 ปี 500,000 แล้วก็ถ้ายังทำต่ออยู่นี่ปรับไปเพิ่มวันละ 20,000 นะฮะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ว่าดูก่อนนะฮะอาจจะไม่ได้มีโทษจำโทษปรับนะครับ นี่เขียน ปรับไม่เกิน นะครับปรับไม่เกิน 200,000 ปรับไม่เกิน 500,000 นะฮะมันจะมีความผิดต่อเนื่องเห็นปะ ต่อเนื่องวันละ 20,000 นะครับตลอดเวลาที่ฝ่าฝืนอยู่เพราะนี่มันจะมีอยู่2คำครับ มันจะมีว่าไม่เกิน 200,000 เราจำไปแล้วครับว่าประวิงหรืออะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับนายทะเบียนไม่เห็นชอบเนี่ยมันสูงสุด5 ปี 500,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ปรับสูงสุดที่ 500,000 นะครับคือไม่เกิน 500,000 เห็นไหมครับเราตอบไปแล้วตอบข้อ นะครับแล้วก็ปรับอีกเท่าไหร่ครับวันละ 20,000 แต่ตัวนี้ 20,000 เหมือนกันเนาะแต่ว่ายอดมันสูงสุดที่ 500,000 นะครับเริ่มต้นที่ 250,000 นะครับไปถึง 500,000 ต่อมาครับนายแสงอายุ 25 ปีเป็นคนสัญชาติไทยครับมีภูมิลำเนาในกัมพูชาจบเลยฮะ คนที่จะเป็นนายหน้าได้ต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับแล้วก็มีภูมิลำเนาในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะขานเรื่องของภูมิลำเนาฮะแม้ว่าคุณจะสอบวัดความรู้ผ่านก็ตามแต่ถ้าตามเงื่อนไขตัวนี้ก็ตกนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอรับเป็นนายหน้าหรือตัวแทนประกันชีวิตได้ นายสนธยานะครับอายุ 18 ปีตาบอดแต่กำเนิดสนธยาสามารถเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้หรือไม่นะครับดูเงื่อนไขสนธยานิดนึงครับ เราบอกว่าอันดับแรกสิ่งที่คุณตอนแรกมีคือบรรลุนิติภาวะครับการบรรลุนิติภาวะมีอยู่2อย่าง1บรรลุนิติภาวะโดยอายุครับก็คืออายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับต่อมา ถ้าไม่บรรลุนิติภาวะโดยอายุก็ต้องบรรลุนิติภาวะโดยการจดทะเบียนนะครับหรือมีคู่สมรสโดยได้รับความเห็นชอบจากผู้ปกครองนะครับอายุก็17 ปีขึ้นไปนะครับนี่คือเงื่อนไขแรกที่ ผ่านก็คือบรรลุนิติภาวะคือคุณสามารถไปสอบได้แต่18เลยแหละนะครับสอบเอาความรู้บัตรตัวแทนนายหน้านี่นะครับสามารถสอบได้18นะครับแต่คุณก็ต้องมีคุณสมบัติเรื่องของบรรลุนิติภาวะนะครับแต่เนี้ยนายสนเนี่ยเป็นอายุ18ก็จริงไปสอบได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้สมรสนะครับก็ยังไม่ถือว่าบริบูรณ์ในตัวของอายุนะครับส่วนเรื่องของการตาบอดนะครับแต่กำเนิดแต่เราก็สามารถที่จะแบบทำข้อสอบได้นะครับก็แล้วสอบผ่านอย่างนี้ครับก็สามารถถือบัตรในตัวแทนนายหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาไม่ผ่านในส่วนของ อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับโดยตัวอายุหรือแม้กระทั่งโดยตัวการสมรสก็ไม่ได้ผ่านครับ